ก่อนจะไปติดตามวิเคราะห์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ในค่ำคืนนี้นะครับเรามาเตือนกันก่อนนะครับอย่าเล่นการพนันกันนะครับเพราะว่าล่าสุดตำรวจสน.หัวหมากครับสนที่กำลังกันเข้าไปกับเจ้าหน้าที่ทหารนะครับทลายบ่อนพนันฟุตบอลออนไลน์นะครับที่มีชื่อว่า Smobet นะครับซึ่งก็เห็นการกำลังรับแทงพนันจากลูกค้าในประเทศเกาหลีอยู่ครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนและฝ่ายปราบปรามสน.หัวหมากก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ครับเข้าไปตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้าหกทับหนึ่งหนึ่ง หมู่บ้านคาซาซิตี้ซอยรามคำแหงเจ็ดสิบหกเมื่อไปถึงนะครับก็พบกับนายลีซันจินและนายลีจุนยองสัญชาติเกาหลีแล้วก็ชาวพม่าอีกสามคนนะครับมีการยึดของกลางด้วยนะครับซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาทราบว่าเป็นตัวแทนจากเว็บ Smobet เว็บไซต์พนันชื่อดังซึ่งมีขบวนการอยู่ที่ประเทศเกาหลีแต่เนื่องจากว่ากฎหมายต่างชาตินั้นมีความรุนแรงเขาเลยมาตั้งเครือข่ายในประเทศไทยครับหลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและผู้เชี่ยวชาญจะเข้าไปตรวจสอบระบบคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสอบรายละเอียดการเล่นพนันแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนเพิ่มเติมหาต้นตอของขบวนการต่อไปครับ ค่ำคืนนี้จนถึงเช้าในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีเตะกันสามคู่นะครับเรามาดูความพร้อมของแต่ละคู่กันครับ
Put your flags up in the sky,
คู่แรกเวลา ห้าทุ่มนะครับเป็นเกมในกลุ่ม F ครับอาร์เจนตินาพบกับอิหร่านที่เอสตาดิโอมิไนเรานะครับอาร์เจนตินานั้นถูกคาดว่าจะกลับไปใช้รูปแบบ สี่สามสาม อีกครั้งซึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสของกอนซาโล อินกวาอินนะครับในการลงเล่นเช่นเดียวกันนะครับกับเฟร์นันโด กาโกก็จะมีการให้มักซี่โรดริเกสนะครับกับอูโกกัมปายาโรนะครับต้องหลุดไปนั่งสำรองขณะที่ฮาเวียร์ มัสคาโนก็จะเป็นนักเตะอาร์เจนตินาคนที่สี่นะครับที่จะติดทีมชาติหนึ่งร้อยนัดหากได้ลงเล่นเกมนี้ครับทางด้านของอิหร่านนะครับคาดว่าคาร์ลอส เคยรอชนั้นจะยังคงใช้ชุดเดิมที่เสมอกับไนจีเรียนะครับลงเล่นในนัดแรกโดยจะให้เรซ่ากูชานเนจาร์นั้นยืนเป็นกองหน้าคนเดียวอีกในเกมนี้ครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นเกมในกลุ่ม G เวลาตีสองครับที่เอสตาดิโอกาสเตเลาเยอรมนีจะพบกับกาน่าครับเยอรมนีนั้นต้องรอเช็คความฟิตของเซนเตอร์แบ็กมัตฮุมเมลส์นั้นที่มีอาการช้ำที่ต้นขาจากเกมชนะโปรตุเกสแล้วก็คาดว่ากัปตันทีมอย่างฟิลิปลามจะถูกส่งมาส่งมาเล่นนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอีกในเกมนี้ครับไปดูความพร้อมของอาร์เจนตินากันบ้างนะครับขออภัยครับกาน่านะครับเขามีข่าวดีก็คือว่าไมเคิลเอเซียงนั้นจะกลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้วหลังจากที่เจ็บนิ้วโป้งเท้าและทางด้านเควินปรินซ์บัวเตงนั้นจะลงเป็นตัวจริงเจอกับน้องชายเยโรมครับ กลุ่ม F นะครับไนจีเรียพบกับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับในอาเรนาปันตานาวนะครับตีห้าซึ่งไนจีเรียนั้นมีปัญหาที่เซนเตอร์แบ็กกอดเฟรโอโบอาโบนาเจ็บข้อเท้านะครับจากเกมเสมอของอิหร่าน ซึ่งคาดว่าโจเซฟโยโบจะลงเล่นแทน ส่วนปีเตอร์โอเดมวิงกี้ก็จะลงสตาร์ท เป็นตัวจริงเพื่อแก้
Da s njima da odemo u osminu finala.
ปัญหากองหน้าไม่คมครับขณะที่ซาเฟตซูซิสซึ่งเป็น
Mislim da
โค้ชของบอสเนียเปรยๆไว้ครับว่าจะไม่กลับไปใช้ระบบ
šanse realne postoje.
สี่ สี่ สอง ซึ่งนั่นหมายความว่าเวดัตอีบีเซวิชนะครับจะต้องไปนั่งสำรองต่อไป ขณะที่ต้องลุ้นให้เอมีสปาฮิชกัปตันทีมหายเจ็บเข่าให้ทันเวลา แล้วก็ต้องรอเช็คความพร้อมของเซยาสซาลิโอโฮวิชด้วยนะครับ